ทุกคนครับทุกคนไม่กดไลค์คลิปเนี่ยผมจะเอารถเข็นสินค้าเนี่ยชนไอ้บอยเหยียบไอ้บอยให้ตายมาเลยตีไอ้บอยบีบแต่ละบีบแต่กดกดไหม
มาดิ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 
กด
มาดิมาดิมามาดิมา
ไม่กดใช่ไหม
เบ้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 
อ่าไม่กดใช่ไหมได้มึงอ้าเอ้าหลบทำไมอ่ะในสคริปต์มันต้องหลบมันต้องมันต้องห้ามขยับไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับแค่ทุกคนกดไลค์นะผมก็แค่มีเดินแรงเดินแล้วครับ
โอเค เฮ้ยมันไม่ตายอีกแล้วเนี่ยดูดิชนไม่ได้เนี่ยอ้ายรถกูอ้าย เฮ้ยถึงสักที เฮ้ยกว่าจะถึงก่อนข้ามถนนทางม้าลายเฮ้ยมองซ้ายมองขวากันดีกว่าซ้ายไม่มีรถ ขวาไม่มีรถโอเคงั้นทางสะดวกไปได้เอ๊ะเสียงอะไรอ่ะอ้าย
โอ้
โอ้โอ้ยเนี่ยโดนชนเหรอเนี่ยเมื่อกี้ก็มองซ้ายมองขวาแล้วก็ไม่มีรถนี่โอ้ยไม่มีแรงแล้วจะหลับแล้วโอ้ย
คุณคุณคุณมาได้ไงอ่ะเออ ไปดีกว่าว้าว สวัสดีทุกคนผมเกียร์ผมมาจะ
โอ้ โอ้ยยังไม่หายเลยเนี่ยเมื่อกี้ผมโดนรถชนเลยทุกคนรู้ไหมคือตอนผมกำลังข้ามทางม้าลายอ่ะคือแบบมันมีคน skin คล้ายๆเหมือนไอ้บอยขับรถมอเตอร์ไซค์มาชนอ่ะบอยแล้วเห็นคน skin แบบอ้าวเฮ้ยมึงหายไปไหนมึงชนกูเหรอ เนี่ยตอนชนรถชนอ่ะผมเห็น skin อะไรลายๆสีดำๆเหมือน skin ผมนี่แหละเขาชนผมอ่ะ
นี่ชัวร์อันนี้อันนี้อันนี้กูกูใช่
อ๋อคนนี้เหรออ๋ออันนี้มึงจับมันมาขังเพื่อจะฆ่ามันใช่ที่มันชนกู
ใช่ ใช่ใช่จริง
อ๋อโอเคได้เลยโอเคนะครับเรานี้ก็สู้กับทางม้า
มันกูมัน
ทางม้าลายบอกมึงโกหกมึงโกหกกูเหรอตกลงใครฆ่ากูไอ้ตกลงใครชนกู
มึงมึงเชื่อ
มึงใช่ไหม
มึงเล่ากูกับมันมึงเชื่อใคร
ก็ทางม้าลายมันตีมึงบอกเมื่อกี้บอกว่ามึงโกหกอ่ะ
แค่มันก็แค่โยนความผิดที่กูแค่ฆ่าตักกูแค่มัน
เนี่ยทางม้าลายมันพูดบอกกูเนี่ยมึงมันโกหกไอ้เคียวยะเห็นไหมทางม้าลาย
มึงจะเชื่อระหว่างคนที่ไม่รู้จักกับเพื่อนรักของมึงมึงจะเชื่อใคร
โอเคกูเชื่อมันก็ได้ไอ้ทางม้าลายไอ้หลอกลวง
เออ
<laughs> ได้งั้นเราจะสู้กับทางม้าลายเองวันนี้เราเปิด
เออ
Lucky Block ไอไม่ไม่คิวนะครับทุกคนแล้วก็ Lucky Block Google Chrome
ไอ้ชิว
ไอไม่คิว
ไอ้เชียว ไอ้เชียว
โอ้ เออแล้ววันนี้นะครับเราก็มาสู้กับทางม้าลายนั่นเองซึ่งทางม้าลายเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ทำขวางถนนสำหรับใช้ให้คนเดินข้ามนะทุกคนโดยจะทาเป็นสีขาวสลับดำอย่างสีม้าลายนั่นเองมันก็เลยเรียกว่าทางม้าลายเนาะแต่ว่าทางม้าลายเนี่ยไม่ใช่ว่าไฟเขียวก็ไปข้ามได้ทุกคนแบบไฟเขียวรถกำลังแบบมาเยอะๆไม่ใช่แล้วแบบเราไปข้ามเนี่ยไม่ใช่นะเว้ย <laughs> มันทำให้แบบว่าตรงนี้แบบเป็นคนถนนแบบยังไงนะให้คนมันข้ามอ่ะเออนั่นแหละอันนี้นะกูให้ก่อนนะเผื่อไปเก็บของแบบนี้บอสใจนั่นนะกูกลัวโอ้ยกูขึ้นโคมมาพร้อมเปิดกันเลยปุ๊บ
จำได้ไหม
อันนี้ฮะไม่นับไม่นับเดี๋ยวของหายอันนี้เป็นยาพิษโอเคเฮ้ยกูกลัวมันมาว่ะเอาไปกินเอาอ้าวมันไม่โดนอ่ะกูบ้าเลยกูเนี่ยอ่ะมาต่อไปเฮ้ยกูกลัวว่ะซึ่งที่ผมมาเปิดเอ่อ
ไม่กล้านับอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย กูว่าใส่ชุดนี้ไม่ค่อยกูว่าใส่ชุดนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่าใส่ดีกว่า
Google Chrome ไม่ได้ของไปครบ ฮะ ไหนชุดที่กูใส่เหรออุ้ย
ไม่ใช่
ชุดกูโคตรเท่เลยอ่ะไหนมึงตี
เอ้ยอะไรอ่ะกูไม่เคยเห็นอันนี้
อุ้ยอ๋อตีสายฟ้าไงใช่ของหายนั่นไงของหายกูจำได้ของมันหาย ไอ้ที่กูตีมึงแล้วสายฟ้าแล้วของหายไงมึงลืมวะเหรอ
ไม่กูกูไม่กูกูกูไม่กูไม่ได้เห็นรูปร่างมันอ่ะ
มึงจะจำไม่ได้ได้ไง มึงจะจำไม่ได้ได้ไงกูใช้ที่ตีตอนสู้ชนะตอนอะไรของกูหายแหละ
กูกูกูไม่ได้เห็นรูปร่างเพราะกูตาบอด
มึงตาบอดเดี๋ยวเดี๋ยวชีวิตจริงมึงตาบอดเลยไง อ่ะมาเสกของคืนแล้วพี่ได้อะไรไม่รู้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวกู
ดีนะกูดีนะมันยังไม่ของมันไม่เยอะ
เออเดี๋ยวกูขอให้มึงได้บอสไม่ได้ของหายอ่ะผมเสกกล่องคืนนะเฮ้ยไอ้นี่ดิตีได้ไม่รู้เรื่องอันนี้ obsidian ไม่เอาทำไร
อะไรก
ยืนนิ่งทำไม
ูอันนี้อยู่
มึงไม่ได้เปิดกล่องมึงอย่าพูดไอ้นี่อ้าง
ไปมารู้แล้วนะ
ซึ่งบอยบอกว่ามันไม่ได้มีเรื่องที่ทำให้กล่องไอ้ที่ทำให้ของหายอันเดียวกูอยากรู้ว่า lucky มันจะทำให้ของหายทำไม <laughs> กูจะมาสู้กัน อุ้ยอันนี้เป็นแร่น้ำแข็งใช่ปะ
อาจอาจจะอาจจะไว้นี่ไงก็ไอ้กันพวกแบบนี้ไง
อ๋อ อ๋อการอะไร
แบบเอาไว้สู้กันแบบชนะไปเลย
อ๋อแต่ว่าบูไอนี่ทำอะไรไม่ได้นะผมไปก่อนนะผมจำไม่ได้เอออ่ะมาต่อไป
เออมึงจำมึงจำได้ไงอ่ะกูยังจำไม่ได้เลย
เออกูจำได้อันนี้เป็น Google Chrome Soft ฮะฮะอะไรอ่ะขอเคลียร์ก่อนอ้าวอ้าวแล้วทำไมเคลียร์แล้วกูลอยมาวะเขาถือดาบเหรออ๋อดาบนี้ไหนอ่ะ โอ้รอบเดียวตายอ๋อมัน damage ไปล้านเนาะ
ประเด็นคือมันประเด็นคือมันตีกูแล้วเว้ยคือตอนเนี้ยมึงมึงอย่าอยากตีอะไรเดี๋ยวกูขอละกูยังไม่ได้ของหาย
อันนี้เมื่อกี้ของไม่ไม่น่าทำให้ของหายไงอ้าวเฮ้ยกูเดี๋ยวนะ บอยไม่กู อ๋อเมื่อกี้เก็บพวกไม่ได้อ่ะ
ตกใจ
พวก damage ร้อยหนึ่งของไม่หายหรอก <laughs> กูรองเท้าใส่แม่งเลยรองเท้าเธอ
มึงอยากของหายปะล่ะ
อ่ะขอโทษอ่ะเอาให้คืนแล้วอย่าลงอ่ะกูตกใจนึกว่าจะวันนั้นตี
ไม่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 กูไม่ได้แบบกวนตีขนาดนะครับ
เฮ้ยผมดูก่อนได้เชฟแป๊บนึงผมเสกก่อนเฮ้ยกูเก็บของมีค่าก่อนอ่ะเก็บของก่อนเดี๋ยวบอสมันมาตีของกูหายโอเค
แม่งมันจะบินไม่ได้ใจไม่ดีเลยอ่ะ
อ่ะ อ้าวมันมาแล้วเอ้า
เอากูแคปไปเลย
ทำไมมาแล้วคะอ้าว
กูแคปไปเลย
โอเค อ่าทุกคนก็กลับมาต่อนะที่เมื่อกี้เราเปิดได้บอสไปแล้วก็เข้าเกมไม่ได้เลยนอกจากบอสมันจะตีกูของหายไม่พอบอสมันยังแบบมาเป็นภาระกัน <laughs> ต้องมาสร้างโลกใหม่เข้าโลกเก่าไม่ได้บอสก็เลยว่างั้นเราปรับโหมดเป็นแบบ peaceful ไปเลยคือแบบไม่ต้องเปิด monster นะครับผมแต่ว่าถ้าเราปรับเป็น peaceful แล้วแบบมันแวะมาจึ๊บหนึ่งมันก็อาจจะเกม crash อีกก็ได้นะอ่ะก็ลองเปิดดู อ่ะมาต่อไปถ้าปรับ peaceful ก็คงไม่เสียหายหรอกมั้ง
แค่คิดแค่คิดก็ใจไม่ดีแล้วอ่ะ
เอออ่ะเสี่ยงโชคได้เป็นมันฝรั่งหุ้ยไม่เอาธนูเหรองั้นกลัวเผื่อแล้วกันอ่ะแล้วก็เก็บบล็อกเพชรถ้าจำไม่ผิดนะผมบวกไอ้
อืม
Google Chrome แบบมันได้ของดีอยู่นี่นะร้อยบวกอ่ะในดาบแน่นอนหุ้ยได้รองเท้ารองเท้า red chroma อ่ะโคโคม่าใช่ปะ chrome
โคม่าแบบเบื่ออาการโคม่าปะคล้ายๆไหม
เออ <laughs> อ้าวเดี๋ยวก็กูโคม่าไอ้กูโดนรถชนน่ะเนี่ยกูหาตามตัวไหนใครก็ไม่รู้เนี่ยว้าย
ทำไมมึงปิดแล้วทำไมไม่ปิดอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อหายแล้วหายแล้วโอ้ยมึงจะกินอะไรน้องบ่อยคลิปที่มึงเปิดไอ้กี่คลิป Google Chrome เนี่ยเมื่อกี้นั่นคลิปไปนะ
มึงมึงดิไม่มีกู
มึงพูดผมไม่ได้เล่นนะกูฮะ
กูไม่ได้กรีดกูไม่ได้กรีดจำได้
อะไรมึงล่ะฮะอืม
อ่า
มึงเอาอะไรมาเหอะ
ของหายก็ไม่บอก
อ้าวโอ้ตกใจนึกว่าของหายว้ายหมาเห่าระเบิดอ้ายหมาเห่าเตือนร้ายโชคร้าย
อ๋อที่หมาระเบิดโอ้กูจะร้องไห้
หยุดยังหยุดยัง
อยู่แล้วอยู่อยู่อยู่ที่ไหนอะยังเห่าอยู่เลย
อ้าว อ่ะมาต่อไปซึ่งถึงเราจะปิดยังไงมันก็แบบไอ้นั่นอยู่ได้นะบอยโอ้ยกูกลัวโอ้ยแบบว่าคงจะไม่หายนะวันนี้
มึงไม่ต้องกลัวเพื่อนโอ้มันก็เห่าเก่งจังเลย
อ่ะ เออเออคิดว่าเราสู้แพนด้าหรือไม่ไหวแล้วฮะมันจะได้หยุดเห่าซีจะได้เข็ดบ้าง กระต่ายนะคะอ่ะช่วยกันด้วยตัวเองเออมึงอะไรมึงฮะ
ถ้ายังแค่นี้ยังเชื่อตัวเองไม่ได้ก็ต้องยุ่งกู
ซึ่งที่ถามว่าน้องน้อง
อ้าวปิดแล้วมันยังยังไม่อยู่วะ
อ้าวเออก็งงเหมือนกันเชื่อทุกคนถามว่าพี่ถ้าพี่มึงรู้ว่า Google Chrome มันทำให้ของหายเอาเปิดอีกทำไมก็คือว่าแบบผมยังได้ของจาก Google Chrome ไม่ครบไงก็เลยมาเปิดอีก
ทีไอตัวนี้โหดมาก
หูเออว่ะน่าจะโหดจริงคือยังได้ของไม่ครบไงก็เลยเอามาเปิดต่อแค่นั้นแหละเออแต่โอ้โห มันตีแรงเกินว้ายอ้ายเกิดแล้วแม่กู กูต้องเปิดบล็อกดิกูต้องเปิดไอ้ลักกี้บล็อกนี่ไกลๆหน่อย
มึง มึงอย่าโลกมึงอย่าโลกดิวะมึงตกโอ้ยไปนาย
แหม อุ้ยบอยจ๋าไหนมันก็ดาบตีกูมาสิ ตีมาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เนี่ยเอาเอาเอาออกเชื่อกู
อ้าวเอาไม่เอา
อยากของหายเปล่า
อ้าวทำไมอ๋ออ๋ออย่าอย่าอย่า
เพราะเดี๋ยวมึงไป
เฮ้ยถ้าใจไอ้ผิดมันมีของจริงหรือเปล่านะบอยไม่มีใช่ไหม
ไม่มีนะ
อันนี้เป็นพาวโปรเจกต์สองร้อยหรือวะ
หรือหรือมันมันมีมันมีแค่ละไอเนี่ย Lucky Potion
โอ้อ้าวของมันหายเหรอ
ไม่กูขอกูแตะ
อ๋อ ทำไมเธอต้องทำให้ใจมันไหวตลอดเลยอะฮะต้องทำให้ใจเรามันไหวตลอดอ้าว
ถ้าของหายก็ถ้าของหายก็แค่เสกใหม่แล้วกูไม่ทำให้ของมึงหายด้วยไม่ต้องห่วง
บอกเป็นคุยกิน เอา ไอ้นี่เนี่ย
มึงจะต้องมามึงต้องมาหาของให้เพื่อนกู
อ่ะ มาต่อไปเพนด้าบอกสู้เขาเจ้านายใช่ไหม ใช่ไหมเจ้านายเจ้านายสู้สู้สู้เขาฮะ
อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหนมันคือแร่ไอ้มันได้เป็น
ไม่มันมันคือมันต้องมีดับดิทำไมไม่มีวะ
มันก็คือแร่เอาไปคาบของได้มึงเออเออของหายไหม
ไม่ไม่หายไม่หาย
อ๋อโอเคเมื่อกี้มันมันขอสลับใช่ไหม
ไม่ปุ่มปุ่มเหยปุ่มเหย
อ๋อปุ่มสลับอ้าวอ้าวโอเคเขาเปลี่ยนตัวเองโอ้ย กูเปิดอ้าวอ้าว กูเปิดอะไรกี่มันกูเจอไปตลอดเลยอ่ะ
กูเหลือสิบกล่องเองนะ
โอ้ยกูเหลือสิบแปดกูเหลือไอบล็อกไอไอคิวอยู่ยี่สิบแปดอ่ะอันนี้เป็นแน่เดี๋ยวผมให้คราฟนะ ว้ายอะไรไอกอนดีเจนไหนเมื่อกี้ได้อะไรไอกอนอ่ะคืออะไรที่มันขึ้นหน้าจออ่ะ
ได้ได้กางเกงได้กางเกงดูดิ
เหรออ่าไหนลองยิงกูดิกางเกง ธนูโอ้โหสะท้อนกลับด้วย มึงเหลือกี่กล่อง
แล้วก็กูแตก
เหลือกี่กล่องอะนะฮะ
เหลือเหลือหกแล้ว
เหลือเดี๋ยวนะทั้งสองกล่องนะเหลือหก
ไม่เหลือสามแล้วตอนนี้เหลือสามแล้วเหลือกล่องเดียว
กูเหลือสิบแปดกับยี่สิบห้าเลยนะเอาเดี๋ยวก่อน <laughs> ว้าย มึงมึงเปิดเร็วเนาะฮะคุยกับกูก่อน
ก็ตอนเซิร์ฟรีกูจำไม่ได้กูเสกมาเท่าที่กูจำได้
<laughs> บอย แล้วนี่ของใครนี่ของใครกางเกงเนี่ย
ของกูเหรอมั้ง
อ้าวของใครวะ
ของใครมึงเอาไป
แบ็คไอ อ้าวให้เหรอโอเคว้ายกูตกใจอันนี้คืออะไรอ่ะเขาบอกว่า
อะไรอะไรอะไร
มันไม่ใช่เกาะใช่ไหม มัน อ๋อมันเอาไว้ดื่มเขาบอกว่าทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่นี่ล่ะพยายามลองกินหรือเธอจะสามารถสามารถช่วยคุณได้เชื่อวะ
เจ๊เจ๊เจ๊
<laughs> กูแบถูกเหรอเออว่าไปกินไหนเขาไอ้โอ้โห
ลองดิลอง
ธนูนี้มันยิงแล้วมันติด wither แล้วก็หิวเร็วแล้วก็เชื่องช้าขุดช้าอ่อนแอ โอ้แบบ
ธนูธรรมดานะ
สี่อ่ะมันมันขึ้น status สี่นะเว้ยเฮ้ยโหดโหดอันนี้ถือว่าโหดเอออัน
ธนูกระจอกไอ้เนี่ยนะ
ธนูโอ้โหกระจอกเดี๋ยวกูตบปากธนูโหดจริงอ่ะมามือเตรียมปิดบอสให้กูเลยว้ายโอ้ยตกใจนี่มันแม่บอล <laughs> มือเตรียมพิมพ์ปิดให้กูเลย
ได้ได้ได้กูพิมพ์รอเลย
นอกจากจะเปิดเลยแล้วก็ไม่ช่วยประโยชน์อะไรเลยบางทีมก็เปิดเร็วเกิน
มึงช้านะกูไม่ได้เปิดเร็วมึงอะช้า
อ่ะ โอ้โห ช้าเลยเราเราเล่นกับแป๊บเดียวเองตัวเองเธอเร็วเกินไปเขางอนแล้วนะอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเรารอเรารอเรารอรอเธออยู่
ธนูนี่กูได้ยังวะนีออนเอ๊ะแล้วธนูนี่กูยิง
เนี่ยรอมั่วแต่ของหายเดี๋ยวก็โวยวายแล้วบอกไม่รู้กูแค่ลอง
อ๋อ โบราณ โวยวายแล้วก็กูไม่ได้โดนของกูของหายนั่นมึงไม่ใช่กู <laughs> อันนี้แหละ
เอาป่ะอย่าของหายป่ะเอาป่ะ
หยอกหยอกเอาโทษ เหมือนมึง
กูลองได้นะกูอยากลองงั้น
เหมือนเหมือน เหมือนมึงมาดูกูเปิดอ่ะ
เออก็กูดูเปิดไงกูเสร็จแล้ว
เอออันนี้เป็นกางเกงสายลุงลองไปหาของเป็นชั่วโมง
เนี่ยโมจะหาของมันเลยเปิดช้าเลยทุกคนมันเป็นความผิดของมันเว้ย
อันนี้เป็นแรก Google Chrome นะทุกคนผมจำได้อ่ะค่อยครับ อันนี้เป็นผู้อ่ะไหนตัวเองอ้าวเก็บ
นะ ลองมึงลองดิกูลองบ้างอ่ะมัน
<laughs> อันนี้ Google Chrome Manager อ๋ออันนี้ใช้เพชรแรกไม่เอา
มึงอย่าไปไกลจากสายตากูนะกูกำลังจ้องมึงแล้วกู
ว้าย อันนี้
พิมพ์พิมพ์รออยู่
water ก่อ water เออไม่ไกลจากสายตาเธอหรอกเพราะในสายตาเขามีเธอตลอดอันนี้เป็นดาบสายลุงไม่น่าของหายโอ้โหดาบอ๋อ damage เท่านี้ อันนี้ความเร็วโจมตีมึงเอาความเร็วโจมตีจะแต่ damage หนึ่งมาเพื่ออะไรกูอยากรู้
ก็เพื่อเร็วไงเร็วว่าตีเร็ว
อ่ะอันนี้อันนี้ปรุงยาไม่มีผลอ่ะไหนลองกินดูดิ กูเปิดคนเดียวเหงาว่ะเอากูไปช่วยเปิดไหม <laughs> ฮะ กูนึกว่ากูขว้า
กูว่ากูพอแล้วด้วยว่ะกูไม่เปิดละเดี๋ยวของหาย
กูกูอยากเปิดไอ้นี่หมดก่อนกูกูของหายอ่ะหมดแล้วเตงบอย
หมดแล้วโอเคโอเคจะได้ไม่รอพิมพ์
ในกูกูในเมื่อมึงเป็นสามีที่ดีของกูมานานอ่ะกูให้สิบกล่องอ่ะ
ใคร มาดิดิเอาดิเอาดิขอนัดหนึ่งนะ
กูบริจาคสิบกล่อง นั่นน่ะขอนั้นหนึ่งก็ได้ละเอาไปช่วยกูเปิดได้ขออะไรมาแล้วไหมกูเออช่วยเปิด
อ่ะอ่ะ
มาถึง
มีกางเกงอ่ะอ่ะกางเกงนะ
ไหน ไหนกางเกงวิ่งนี่กางเกงของเธอเหรอขอบคุณนะ
กางเกงในกูเองอ่ะ
ใส่แล้วบินได้โอเคได้อยู่นี้
ไอเสื้อนี้เสื้อนี้
บางทีมันก็เปิดเร็วเลยเนาะขอบคุณอ้าว
อ่ะ
อ๋อ อ้าวเก็บมาสิวะไอ้บอยเก็บเก็บไม่ได้
จบแล้ว ขอขอมึง ขอมึงเต็ม
อ่ะมึงคิดว่ากูโง่เหรอของกูจะเต็มแล้วมันเก็บไม่ได้วะ
เร็วเร็วมันเป็นของกูคนเดียววะ
อ่ะมึงลองเก็บดิ ลงไปเก็บ อ้าวเอามา
เออไม่ให้ ของกูว่ากูไม่ให้อ่ะ
ไอ้บอยเอามา
กูไม่ให้ก็กูไม่ให้อ่ะ
เอ้ยเอากล่องกูเอามาไอ้บอยกูเปิดไอ้กล่องกูอะไม่ได้เปิดได้สิมัน
ก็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 ของมึงแต่กูเปิดอ่ะก็กูไม่เปิดแล้ว
ก็มึงช่วยกูเปิดอะเอามา
ก็กูไม่ให้อ่ะ
ไอ้บอยหมดแล้ว
ก็กูไม่ให้
เอ้ยอันนี้บอกนะไม่มีอะไรทุกคนผมจะได้ไม่มีของอ่ะโอเคนี่ของผมนะเย้
เย่อะไรกูเปิดได้มึงดีใจอะไร
ถ้าถามว่าพี่บอยกับผมใครดวงดีกันกูว่ามันดวงดีแหละมันดวงกูไปเปิดแม่งได้แต่กูเปิดตั้งนานไม่ได้
ก็แค่แค่แค่สิบกล่องไงครับน้อง
เดี๋ยวผมคราฟแรกให้ดูก่อนซึ่งดาบเนี่ยผมน่าผมน่าจะเอานี่สู้กับบอยส่วนบอยก็น่าจะเอาอ่ะดาบ Google Chrome มีไหมไม่มีตอนที่ผมดูมันคราฟอย่างนี้นะอ๋อไม่ได้ อันนี้ก็ไม่อ๋ออันนี้เป็นดาบโอ้โห อันนี้ล่ะอันนี้น่าจะมีนะอ๋อไม่มีอ่ะแล้วก็เกาะมึงไม่มึงไม่ได้แร่เหรอฮะ
ไม่ได้เลย
โห อ๋ออ๋อ มันอันนี้มันบั๊กเหรอวะ
ไม่มีกูมีแร่หน่อยทำกูไม่ค้ำวะ
อ้าวแล้วไหนบอกไม่มี
กูลืมไปเช็คในตัวเอง
อ่ะมาครับโต๊ะครับไปกูดิ อันนี้เป็นเกาะไอ้กางเกงมันใส่แล้วบินได้ อันนี้มันพิงค์น่าจะใส่แล้วบินไปได้เออบินไม่ได้จริงด้วยแต่นี่มันบินได้ทุกคนแต่ผมว่าแร่เนี่ยครับไอ้ก๊อตคือดีสุดเลยใช่ไหมบอยไอ้เป็นก๊อตสำหรับมึงใช่ไหม
ไม่รู้ไม่ ไอ้คือคนที่ฉันรักที่สุดในโลก
<laughs> จ้าเราไม่รักกูเหรอนอกใจกูเหรอ
ไม่ชอบหน้ามึงอะ
อ่ะ อันนี้เอ่อแต่ถ้าเราถอดหมวกออกเราจะไม่ได้รับเกิดใหม่งั้นผมเอานี้อ่ะใส่หมวกแล้วกันส่วนกางเกง
มึงคิดอะไรมึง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 คิดอะไรมาวะตียังไงของก็หายอยู่ดิ
เออน่ะมันก็ไม่แน่หรอก
มันนี่อะไรของหาย
แล้วก็กางเกง อ่ะงั้นเราผมใส่ประมาณนี้แล้วกัน เพราะคือผมอยากได้บัฟปินได้ไงโอ้อันอันนี้อันนี้มัน
มึงบินมึงบินไม่ได้เหรอ
อ่ะอ่ะกูบินได้แล้วโอเคครับเนี่ยเราก็จะขอสู้กับบอสอ่าทางม้าลายกันดีกว่าอ่ะมาทุกคนกลับมาต่อนะเมื่อกี้ก็งงเหมือนกันทำไมเกมมันหลุดอ่ะงั้นผมใส่ก่อนให้สองชิ้นนี้แล้วกันกูใส่แค่ชิ้นเดียวกูก็รอดเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าบอกบอกไปก่อนนะว่ามึงอย่าใช้แค่ทาแวนนี่ตีนะเพราะว่าถ้ามึงตีบอสเมื่อไหร่ของมึงหายกูไม่รู้เลยนะกูเตือนนะ
เราก็ไม่เราก็รู้ว่าขนาดเราไม่ได้โง่ขาว
อ๋อ โอเคกูรู้แล้วเกม crash เพราะอะไร อ่านะครับทุกคนก็กลับมาต่อเนาะบอกเลยว่าคลิปนี้แบบ <laughs> กูเข้าเกมมันเหนื่อยมากเลยเนี่ยเข้าเกมเลยพอแบบต้องมานั่งใส่ของมันก็สี่ห้ารอบไอ้สามสี่ห้ารอบทุกคน
มึงใช่ไหมว่ากูเลิกกูเลิกกูเลิกเสกแล้วแพ้แพ้ใช่ไหมเถอะ
โอ้โห <laughs> ซึ่งดาบที่ผมหาได้ผมก็คือดาบอันนี้อย่างเดียวว่ะแต่แบบผมไม่แน่ใจว่าถ้าแบบไม่ enchant มาใจนั่นหรือเปล่านะคือแบบมันมันเสก
ลองเปล่าลองเปล่าลองเปล่า
ไม่ไม่อยากลงอ่ะมางั้นไปสู้กันเลยอ่ะมาสู้บอสเลยแล้วแบบ <laughs> กูสู้ได้ไม่ได้ซึ่งทางมาไล่จะเดินไม่ได้ทุกคนนั่นแหละ
โอ้โห
โอ้โห
แล้วประเด็นคือประเด็นคือตีไม่เข้าอีกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวผมรอดาบไปตีดูถ้าของกูหายนะอ้าว
แล้วมันหาย
ยังยังไม่หาย ไม่ลดเลยเหรอ
ไม่เข้ามาตีไม่เข้ามึงว่าเวอร์ชันมันบักไหมกูว่าบัก
อ๋อ ฮัลโหล
ตั้งแต่ครั้งก่อนเลยไปที่เราสู้ไอ้นั่นน่ะแล้วมันไม่ลดอ่ะ
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมขอลองเสกดาบดูก่อนนะเฮ้ยเอางี้ดีกว่าแปดล้านอ่าแปดแปดพันล้านสิบล้านโอ้โหดาบเดี๋ยวพี่ตีไม่เข้า โอเคเลยกูยอมแล้วบอลไม่ต้องสู้แล้วแพ้ไปเลยกูยอมแล้ว
ตอนนี้เหลือแค่มือกับกูแล้วใครจะตีใครก่อน
เออนั่นแหละ
ตอนนี้มันไม่เกี่ยวอีกแล้วเว้ยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
แต่แต่ก่อนสู้ผมอยากลองให้บอสตีผมก่อนอ่าทางม้าลายไหนตีมาสิทางม้าลายตีไม่เข้านอกก็เป็นว่าผมยอมแพ้กับทางม้าลายไปจริง
มา
พอแล้วก็มาเลยอ้าว อ้าวอ้าวยากแก อ้าวเย้ ผมชนะ
ไม่ไม่สนุกเลย
มึงตีกูไม่โดนกูใจถูกไหมอ่ะไหนมึงตีกูมาดิหรือมึงตีกูโดนวะอ๋อมันตีไม่ทันวายวายวาย
อืม ไม่โดน ไม่สนุกเลยเล่นเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มันไม่ได้วัดอะไรเลยเปิดมาเพื่ออะไรแค่มาเพื่อมาของหายไม่สนุกเลย
วายวายทุกคน
จริงๆมึงไม่มึงไม่คงไม่สิทธิ์มาไว้กูว่าคนที่เปิดได้คือกูเว้ย
มึงเป็นมึงมึงเป็นไปได้ไงที่แบบมึงตีกูไม่โดนอ่ะเฮ้ยมึงนัก พี วี พี จริงว่านัก พี วี พี มันต้องแบบคิดรัวๆดิวายวายเพ
แต่กูกูมึงถ้าได้ยินเสียงก็แค่ปึ๊กเดียวมึงแพ้อะไรมึงอ่ะแพ้มึงเปิดไม่ได้ด้วยทีถ้ากูไม่เปิดให้อ่ะมึงควรภูมิใจที่กูเปิดให้เว้ย
กูว่า ถ้า ถ้าจะถามว่าเกี่ยวที่มึงเปิดให้กูไหมกูว่ากูก็ไม่รู้อ่ะ
กูเปิดได้มึงก็แพ้กูแล้วมึงไม่มีทางตีกูเข้าด้วย
อ่ะถ้าทุกคนคิดไงเกี่ยวที่บอยเปิดไอ้คาถาแบนที่ของหายผมได้ทุกคนคิดเราดูทุกคนคิดว่าถ้าผมเปิดอ่ะผมจะได้คาถาแบนของหายไหมอ่ะลองเม้นมาดูกัน
ไม่ได้หรอกไม่ไม่ไม่เป็นทางได้หรอก
จ้า
แต่คนคนไม่มีดวงอย่างมึงมันไม่ทางได้หรอก
เฮ้ยก็สำหรับคลิปนี้แล้วก็แพ้กับบอสไปทุกคนว่าแบบตีไม่เข้าเลยจริงๆนะหน้าของกูเปิดมาเป็นแบบแปดสิบกว่ากล่องไอ้เก้าสิบกว่ากล่องคือแบบกูไม่ได้ของอะไรเลย <laughs> ส่วนบอยก็ชนะไปนะครับเย้อย่างนั้นกูชนะแล้วกันปะ
ตอนนี้เราชอบลืมกดไลค์ subscribe ช่องผมอยู่ใต้ description และกูมีอะไรจะบอกมึงอย่างนะทีฟังดีนะ
ว่า
กูเป็นคนชวนมึงไงโง่
อ้าวไอ้แล้ว